วันนี้มาฟังรวมเรื่องราวสุดหลอนของเรือผีสิงที่ไขปริศนายังไม่ได้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้าง และจะเป็นเรือลำไหนไปชมกันเลยค่ะ หนึ่ง เรือสินค้าเบชิโม เรือสินค้าเดินสมุทรลำหนึ่ง ชื่อเบชิโม สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ซึ่งเป็นเรือขนส่งสินค้าบนเส้นทางระหว่างแคนาดาและ阿拉สกา ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เรือเบชิโมก็ได้ติดอยู่ในก้อนน้ำแข็งใกล้กับ阿拉สกาและออกมาไม่ได้ แม้จะพยายามหาวิธีมากมายในการเอาเรือนี้ออกมา แต่ว่าล้มเหลว เรือจึงถูกทิ้งไว้ และเมื่อกลับมาดูอีกที ก็พบว่ามันหายไป เลยคิดว่ามันน่าจะจมสู่ก้นทะเลไปแล้ว จนกระทั่งเวลาต่อมา กลับมีคนเห็นเรือลำนี้ลอยไปมารอบๆ阿拉สกาหลายครั้ง และหายไปทุกๆครั้งอย่างไร้ร่องรอยเมื่อทีมกู้เรือมาถึง มันน่าแปลกมากที่เรือร้างที่ถูกทิ้งไปนานแล้ว จะสามารถลอยในทะเล ท่องมหาสมุทรแถว阿拉สกากว่า สามสิบแปด ปี โดยไม่มีกัปตันและลูกเรือขับมันเลยแม้แต่คนเดียว จนไม่ได้รับฉายาว่าเรือปีศาจแห่งอาร์กติก และครั้งสุดท้ายที่มันปรากฏคือ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ในสภาพที่มันกำลังหลุดออกจากผืนน้ำแข็ง阿拉สกา และมันหายไปตลอดกาลจบจนปัจจุบัน ไม่มีใครรู้ว่าเรือเบชิโมหายไปไหน สอง เรือออกตาเวียก โดยตำนานเรือออกตาเวียกเล่ากันว่าในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า มีเรือล่าวาฬลำหนึ่ง ชื่อเฮราลได้สะดุดพบกับเรือออกตาเวียกเข้าโดยบังเอิญ ในสภาพจับตัวเป็นน้ำแข็ง ไม่สามารถไปไหนได้ โดยเรือลำนี้เป็นเรือที่ออกจากอังกฤษเมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด และหายสาบสูญไปถึง สิบสาม ปี แต่ตอนนี้มันปรากฏขึ้นมาอีกครั้งต่อหน้าลูกเรือเฮราล เมื่อได้เข้าไปสำรวจเรือดังกล่าวก็พบร่างของลูกเรือนอนตายอยู่ในสภาพที่นอนคลุมร่างกายไว้ด้วยผ้าห่มหนา ร่างกายถูกแช่เหมือนอยู่ในสภาพที่เย็นจัด ส่วนกัปตันเรือก็ตายในลักษณะคว่ำหน้าทับสมุดบันทึกเดินเรืออยู่ ในมือถือปากกาเหมือนจะเขียนอะไรบางอย่าง มีกองไม้ที่ถูกเหลาไว้ แสดงให้เห็นถึงความพยายามเป็นครั้งสุดท้ายที่จะจุดไฟ เมื่อพวกเขาได้อ่านบันทึกเรือก็ตกใจมาก เพราะว่าบันทึกดังกล่าวบอกว่าเรือนั้นเริ่มจับตัวเป็นน้ำแข็งในขณะที่เรืออยู่ตอนเหนือของ阿拉สกา เมื่อเดือนพฤศจิกายน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ทำให้รู้ว่าเรือนี้หายสาบสูญและเดินทางอย่างไม่มีจุดมุ่งหมายมานานถึง สิบสาม ปี แล้วเรือมันสามารถแล่นได้อย่างไร ในเมื่อลูกเรือทั้งลำตายหมดแล้ว นอกเสียจากลูกเรือกับกัปตันเรือเป็นผี ก่อนที่เรือจะหยุดลงเพราะน้ำแข็งติดเกาะที่กรีนแลนด์ดังกล่าว และทุกวันนี้ไม่มีใครรู้เส้นทางเดินเรือที่แท้จริงของเรือที่ต้องเผชิญกับโศกนาฏกรรมดังกล่าวเลย สาม เรือเลดี้โลวิบัน โดยเรื่องราวของเรือลำนี้เริ่มขึ้นในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด กัปตันเรือเรดี้โลวีบัน ชื่อไซมอน พิล ได้ตัดสินใจเอาเรือออกมาเฉลิมฉลองงานแต่งงานของเขาที่นอกชายฝั่งอังกฤษ ซึ่งตามความเชื่อดั้งเดิมนั้น หากเรานำผู้หญิงขึ้นเรือไปด้วย จะนำความหายนะสู่เรือลำนั้น และปรากฏว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆ เมื่อต้นหนประจำเรือคนหนึ่ง เกิดไปหลงรักภรรยาของกัปตันเรือไซมอนเข้า ทำให้เขาเกิดความริษยา ความโกรธ และความหึงหวง และในวันนั้นเอง ขณะที่กัปตันหนุ่มและแขกกำลังฉลองการแต่งงานที่ดาดฟ้า ต้นหนเรือก็ได้บังคับเรือให้กลายเป็นเรือนรก ผลสุดท้ายเรือก็เกิดอุบัติเหตุที่แหลมกู๊ดเวลล์ ทุกคนบนเรือตายกันหมด และหลังจากนั้นเป็นต้นมาในวันที่ สิบสาม กุมภา เมื่อเวลาผ่านไปทุก สิบห้า ปี เรือเรดี้โลวีบันจะปรากฏในฐานะเรือผี โดยครั้งแรกปรากฏในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ต่อมา หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ในลักษณะที่เป็นซากเรือปรักหักพัง หรือแสงสีเขียวประหลาด เรือ Flying Dutchman ตำนานมีอยู่ว่า กัปตันเรือชาวดัตช์คนหนึ่ง ชื่อแวนแดร์เดเคน ได้นำเรือไปพบกับสภาพอากาศที่เลวร้ายในแหลมกู๊ดโฮป ประเทศแอฟริกาใต้ เขาพยายามนำเรือฝ่าพายุนี้ แต่ไม่เป็นผล จนเรือใกล้อับปาง ซึ่งเขาโกรธมาก เขาเลยสาบานแก่ฟ้าว่า ข้าจะวนเวียนอยู่บริเวณแหลมนี้ตราบฟ้าดินสลาย และแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ เขาและเรือได้กลายเป็นปีศาจที่ต้องคำสาปให้เดินทางในมหาสมุทรชั่วกัลปาวสาน ไม่สามารถเดินทางกลับบ้านได้ตราบโลกนี้สิ้นสลาย มีรายงานการพบเห็นเรือ Flying Dutchman เป็นครั้งคราว มาจนถึงคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ เรือ Flying Dutchman มักปรากฏตัวในคืนที่มีหมอกหนาทึบ บางครั้งพบเห็นเป็นแสงประหลาดในเวลากลางคืนในรูปของเรือสำเภาสามใบเสา และกัปตันเรือผู้ซึ่งแต่งกายในแบบศตวรรษเก่า ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยว กรีดเสียงหัวเราะบ้าคลั่งชวนขนลุก ทุกวันนี้ก็ยังมีคนกล่าวอ้างอยู่เสมอว่า เห็นเรือ Flying Dutchman ยังคงรอนแรมอยู่เดียวดายกลางทะเล ด้วยรูปลักษณ์อันเศร้าโศกและสยดสยองอยู่ ห้า เรือแมรี่เซเลต เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เมื่อมีผู้พบเห็นเรือลำหนึ่งที่ร้างคน และลอยไปอย่างไม่มีจุดมุ่งหมายกลางทะเลมหาสมุทรแอตแลนติกตอนเหนือ ซึ่งเรือดังกล่าวมีชื่อว่าเรือแมรี่เซเลต แล่นจากนิวยอร์กสู่เจนัวในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน โดยสมาชิกเรือประกอบด้วยกัปตันบริก ภรรยา ลูกสาว และลูกเรือรวมเป็น สิบเอ็ด คน ในเวลาต่อมา ก็ได้มีการสำรวจเรือลำนี้แล้วพบว่า ไม่มีร่องรอยของคนอยู่บนเรือเลย อีกทั้งสภาพในเรือก็น่าพิศวง เพราะทุกอย่างบนเรืออยู่ในสภาพที่ราวกับว่าเพิ่งมีคนอยู่ที่นั่นจนถึงเมื่อครู่ เพราะอาหารว่างของกัปตัน ยังพบร่องรอยไข่ลวกกระเทาะเปลือกทิ้งไว้โดยไม่ตักกิน ขนมปังและจานซุปยังวางอยู่บนโต๊ะ รองเท้าบูทถูกวางทิ้งทั้งๆที่ยังขัดค้างไว้อยู่ รูปการบ่งบอกชัดเจนว่าการสละเรือเป็นไปอย่างเร่งรีบโดยไม่มีการเตรียมตัวมาก่อน นอกจากนี้สภาพห้องของเรือส่วนใหญ่ถูกรื้อค้นกระจุยกระจาย ของหลายชิ้นตกแตกเต็มพื้น เหมือนมีเหตุต่อสู้กันบนเรือ บันทึกเดินเรือถูกฉีกขาดไปหลายหน้า แต่ก็ไม่มีร่องรอยอย่างอื่น ว่าทั้งสิบคนนั้นหายไปไหน และหายไปได้อย่างไร และที่น่าตกใจก็คือ วันสุดท้ายที่มีการบันทึกคือ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หรือประมาณ สิบ วันมาแล้ว มีหลายทฤษฎีที่อธิบายเรื่องลึกลับที่เกิดขึ้นกับเรือแมรี่เซเลส เช่น คนบนเรือถูกฆ่าโดยโจรสลัด หรือได้รับประทานอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อราจนเกิดประสาทหลอนและเสียสติ หรือเกิดจากผี หรือสัตว์ประหลาดจากทะเล หรือมนุษย์ต่างดาวลักพาตัว แต่ทฤษฎีที่หลายคนยอมรับมากที่สุดก็คือ เรือแมรี่เซเลสเผชิญกับพายุคลื่นลมแรง ทุกคนเลยสละเรือ และต่อมาก็เสียชีวิตในทะเลทั้งหมด แต่ข้อสันนิษฐานนี้ก็ไม่สามารถไขปริศนาของมันได้จนถึงปัจจุบัน หก เรือแครอลเอเรียริง เหตุการณ์แปลกประหลาดครั้งประวัติศาสตร์ครั้งนี้ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด เมื่อเรือกู้ภัยได้ค้นพบเรือขนสินค้าลำหนึ่ง ได้จอดนิ่งสนิทอยู่บริเวณแหลมแห่งหนึ่งใกล้ๆกับชายฝั่งของนอร์ทแคโรไลนา เมื่อพวกเขาไปถึงก็ต้องตกตะลึง เมื่อสำรวจบนเรือไม่พบสิ่งมีชีวิตใดๆหลงเหลืออยู่เลย ลูกเรือบนเรือหายตัวไปอย่างลึกลับไร้ร่องรอย อุปกรณ์หลายชิ้นบนเรือยังใช้ได้ แต่อุปกรณ์นำทางและสมุดจดหลายรายการหายไป ในห้องครัวของเรือปรากฏว่าอาหารบางอย่างได้ถูกเตรียมไว้สำหรับมื้ออาหารในวันถัดไป แต่ถูกยกเลิกกลางคันเสียก่อน สุดท้ายเรือลำนี้ถูกปลดและถูกทำลายโดยระเบิด เพื่อป้องกันการนำมาใช้งานอีกครั้ง แต่ปริศนาคนหายในเรือยังถูกกล่าวขานต่อไป หลายคนเชื่อว่าลูกเรือลำนี้เป็นเหยื่อของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา เจ็ด เรือบรรทุกสินค้าอูรังเมดัน เรื่องราวเริ่มต้นในเดือนกุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เมื่อเรืออเมริกันได้รับข้อความแปลกประหลาดจากเรือบรรทุกสินค้าของชาวดัตช์ โดยข้อความระบุว่าสมาชิกทั้งหมดบนเรือกำลังจะตาย ก่อนปิดท้ายด้วยคำว่าฉันตาย และเมื่อคนในเรืออเมริกันได้รับข้อความต่างแล่นเรืออย่างรวดเร็วเพื่อช่วยเหลือ แต่สิ่งที่พวกเขาต้องเจอในเรือดังกล่าวก็คือ ลูกเรือทั้งหมดและกัปตันเรือตายหมด ตาของพวกเขาเปิดโพรง และแขนยื่นไปยังดวงอาทิตย์ บางคนเอามือชี้ไปยังสิ่งที่มองไม่เห็น และใบหน้าของพวกเขาแสดงสีหน้าหวาดกลัวสุดขีด แม้แต่สุนัขบนเรือก็ตาย โดยสภาพเหมือนกับว่ามองเห็นศัตรูที่มองไม่เห็นบางอย่าง และในระหว่างเรืออเมริกันกำลังลากเรือลำนี้นั้น ก็ได้เกิดไฟลึกลับ ทำให้ต้องตัดลวดที่ล่ามกับเรือนี้ออก และเรือเจ้าปัญหาก็เกิดระเบิดขึ้นและจมหายไปในท้องทะเลในที่สุด ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ก็ยังเป็นปริศนาที่หาข้อสรุปไม่ได้ บางคนบอกว่าเรืออาจถูกโจมตีโดย ยู เอฟ โอ หรือพื้นที่สามเหลี่ยมอาถรรพ์ แต่จนถึงทุกวันนี้ เรื่องที่เกิดขึ้นบนเรือและลูกเรือทั้งหมดของเรือยังคงเป็นปริศนาต่อไป